สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อแม่ก้อยโพสต์ IG เพื่อช่วยโปรโมทงานเคที่ดอของพี่หลิงน้องออม และในโพสต์ส่วนใหญ่เป็นรูปน้องออมมีรูปแม่ก้อยเพียงแค่2รูป ซึ่งรูปหนึ่งเป็นรูปถ่ายคู่กับน้องออม อีกรูปเป็นรูปเดี่ยวของแม่ก้อย แล้วน้องออมมาเม้นว่ามาดูแม่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วพร้อมกับแท็กเรียกพี่หลิง พี่หลิงก็ไม่รอช้าเข้ามาตอบว่าน่ารัก อุ้ยอุ้ยเห็นแค่นี้มันทำให้สาววายเขินแบบมีมวลมหาศาลจนทำให้รู้สึกหายใจไม่ค่อยจะออกอ่ะ คือมวลแรกแท็กเธอขาให้มาดูแม่ก้อยจริงๆหรอคะน้องออมตอบแม่เดี๋ยวนี้ แท็กแฟนมาดูแม่แต่มีแม่สองรูปท้วนเอาลูกเอา แล้วแม่ก้อยก็แม่ของน้องออมเองนะไม่ใช่แม่พี่หลิงแต่ทำไมน้องออมต้องรู้สึกตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นคือถ้าอยากแซวก็แซวออกมาได้ตรงๆเช่นแม่ดูเหมือนนักท่องเที่ยวหรืออะไรประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องแท็กหาพี่หลิงเลย คือมันชวนให้คิดว่าแม่ก้อยเป็นแม่ของพี่หลิงอาจจะใช่นะพี่หลิงคือว่าที่ลูกเขยของแม่ก้อยนี่หนา555แท็กเธอให้มาดูแม่ซึ่งมีแต่รูปเราเอาลูกเอาคนพี่ก็ไม่รอช้าน่ารักไม่รู้ชมใครประเด็นที่สองคือพอแท็กปุ๊บพี่หลิงก็เข้ามาตอบซึ่งพี่หลิงก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือเติมเน็ตมาเพื่อตอบเธอขาคนเดียว สาววัยเหยินมากไม่ได้พักเลยแต่คำตอบว่าน่ารักนี้แม่ก้อยหรือน้องออมคะพี่หลิง คือพี่หลิงชมแม่ก้อยน่ารักใช่ไหมคะมีรูปแม่ก้อยสองรูปถ้วน สรุปพี่หลิงชมใครอะเอาดีๆถ้าชมแม่ก้อยก็บอกสิว่าแม่ก้อยน่ารักแต่นี่ชมว่าน่ารักสาววายว่าคงชมคนที่แท็กเรียกแน่ๆเพราะทั้งโพสต์มีเป็น10รูปแต่มีรูปแม่ก้อยแค่2รูป555